มาครับคุณผู้ชม Honda Civic FC นะฮะโฉม 1.8 EL เป็นปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 คุณผู้ชม แล้วได้สีดำเดิมโรงงานนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าสภาพแรกเข้านะฮะ สวยมาก ๆ ใครที่ชื่นชอบมองหาอยู่นะครับสำหรับ Honda Civic เครื่องยนต์ 1.8 EL ตัวท็อปคันนี้นะครับ ดูคลิปเต็มต่อได้เลยใครสนใจอยู่นะฮะ ตามไปดูต่อให้จบถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะครับ วันนี้พ่อผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมขออนุญาตพามารับชม Honda Civic คุณผู้ชม เป็นนี้เป็นตัว FC นะฮะ 1.8 EL ตัวท็อปสุดนะครับผมปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 คุณผู้ชม แล้วได้รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะฮะเช็คระยะตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกนะครับรถคันนี้นะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตัดต่อตัวเครื่องตัวโครงไม่มีเล่มไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมนะครับรับประกันได้เลยว่ารถแท้เกรด A แน่นอนนะครับใครหาอยู่สำหรับสีดำนะฮะใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมผมบอกได้เลยว่าคันนี้ต้องจัดนะครับหลุดเข้ามาคันเดียวเลยนะครับที่บริษัทนะใครช้าอดแน่นอนนะครับใครไวใครได้ตามนั้นเลยคุณผู้ชมนะครับกับ Honda Civic FC คันนี้ค่าตัวอยู่ 569,000 บาทคุณผู้ชมสภาพแรกเข้านะฮะผมพามาดูแบบว่าแรกเข้ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดขัดสีสปาแต่อย่างใดนะครับรถเพิ่งเข้ามาจอดปุ๊บผมเอามาถ่ายเลยคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าสวยแค่ไหนมีตำหนิริ้วรอยตรงไหนบ้างนะครับตามผมไปดูกันได้เลยคันนี้เลขไมล์ 170,000 โลนะครับก็ถือว่า ไม่ได้เยอะนะสำหรับรถหน่วยงานนะครับใช้งานปกติเลยนะฮะได้อะไรไปบ้างครับสำหรับตัว EL คุณผู้ชมดูกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลขทะเบียน 6805 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้เลยคุณผู้ชมแล้วไฟโปรเจคเตอร์เลน Daytime Running Light นะครับผมมีให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขัดไฟให้ใหม่คุณผู้ชมใหม่แน่นอนนะฮะสภาพกริบแน่นอนนะฮะสีดำเป็นสีที่ดูแลยากก็จริงแต่ว่าเป็นสีที่เท่ที่สุดผมแนะนำเลยส่วนตัวผมก็ชอบสีดำนะฮะแต่เป็นสีที่ดูแลยากจริงไหมจริงนะฮะไฟลงไฟเลี้ยวติดครบปกตินะครับด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวรอยต่อตัวรถแนบเนียนสนิทแบบนี้ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะครับพวกรอยเล็บอะไรพวกนี้มันมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเนี่ยรอยคราบเนี่ย สะเก็ดหินอะไรเงี้ยนะครับสีดำเป็นสีที่ดูแลยากอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานสีให้คุณผู้ชมนะครับผมเนี่ยมันรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะฮะเป็นรอยหินรอยอะไรพวกนี้นะครับผมสีดำมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชม นะฮะซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะครับผมแม็กขอบ16นิ้วนะฮะผมอันนี้คือแม็กเดิมโรงงานตัวท็อป EL นะครับที่จะมีแม็กนี้นะฮะสีเทาดำนะครับ ยางขนาด215นะครับทับ65นะฮะ ทับ55ขออภัยทับ55 R 16 นิ้วนะครับผมยางปี 2020 24คุณผู้ชมยางดันลอปปี 24 นะฮะดอกร่องยางเหลือหนาลึกเลยว่าแล้วยางยังนิ่มอยู่เลยคุณผู้ชมนี่นะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อโช้คอัพช่วงล่างเดิมนะครับผมนี่ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่เลยคราบสกปรกนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ใจเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับผม ตัวนี้นะต้องบอกได้เลยว่าสวยจริงไฟตัดหมอกนะครับคู่ล่างมีมาครบนะฮะเส้นสายโครเมียมสวยงามชัดเจนเดี๋ยวขัดให้บอกได้เลยว่าใหม่แน่นอนคุณผู้ชมฝาโปร่งเดิมแท้นะฮะนี่จากศูนย์เลย ไอ้พวกสะเก็ดหินรอยสีขาวๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมแต่ว่า ให้ดูหลักๆนะฮะเรื่องของรอยลักยิ้มรอยชนรอยบุบรอยอะไรพวกนี้มากกว่านะครับเนี่ยไม่มีเลยไอ้ทำสีพวกนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสีดำมันเป็นสีที่ดูแลยากคุณผู้ชมนะครับมันก็ต้องมีริ้วรอยกันบ้างนะฮะ อาจจะเป็นพวกคราบแมลงคราบขี้นกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนผมรับประกันให้เลยเส้นสายโครเมียมพวกนี้สวยงามนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะฮะคุณผู้ชมโช้คอัพซ้ายขวาล้อแม็กนะครับไม่มีรอยขูดรอยขีดแต่อย่างใดนะฮะกระจกแท้เดิมนะครับปั๊มโลโก้ Honda มาแบบนี้คุณผู้ชมติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยตัว EL นะครับมี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อยนะครับกล้อง มองมุมอับสายตานั่นเองนะครับผมก็จะเป็นกล้องติดอยู่ข้างกระจกหูพับนะครับตรงนี้นะฮะ เวลาเราเลี้ยวเปลี่ยนเลนเนี่ยนะครับกล้องตัวนี้ก็จะทำงาน นะฮะเป็นกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้าด้วยนะครับมือเปิดประตูนะฮะได้สีโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีดำค่อนข้างโดดเด่นนะคุณผู้ชมใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมเนี่ย นะฮะคันนี้จัดได้จัดคุณผู้ชมอย่ารอช้านะฮะเส้นสายตัวขอบกระจกเนี่ยได้เป็นโครเมียมหมดละเรียบร้อยนะครับกุญแจ Smart Entry Keyless นะครับแล้วก็สีดำเนี่ยนะฮะ ข้อดีของเขาคือภายในจะเป็นสีเบจแบบนี้นะครับนี่สว่างสว่างไปเลย นะฮะภายในจะเป็นสีเบจสีครีมนะครับผมดูแลรักษาค่อนข้างที่จะง่ายนะด้านบนก็เป็นสีครีมหมดนะครับมันทำให้ห้องผู้โดยสารสว่างนะฮะคุณผู้ชมไม่มืดจนเกินไป นะฮะตัวนี้นะครับซอกน็อตนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับ mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยนะครับไล่เรียงกันแบบละเอียดแบบนี้นะครับสำหรับพี่ๆที่ดูรถไม่เป็นนะว่าโครงสร้างดูยังไงเป็นอย่างไรวันนี้เซลหนวดนะครับผมเซลหนวดนะ จะพามาไล่เรียงกันดูพี่ๆที่ดูไม่เป็นมาดูคลิปนี้ได้เลยดูรถเป็นแน่นอนนะครับ แผ่นเพจนะฮะปั๊มเดิมแท้มานะครับผมเลขโครงเลขเครื่องต้องบอกตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับตัวซอกน็อตเสาบีนะฮะไม่มีการขันไขแต่อย่างใดนะครับน็อตซอกประตูพวกนี้ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ สปอตเม็ดอาร์คนะฮะเดิมแท้แน่นอนคุณผู้ชมนี่แบบนี้เลยนะครับใสๆแบบนี้เลย โครงสร้างไม่มีชนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะ ตัดต่อตัวเครื่องไม่มีแน่นอนนะครับแผงประตูภายในเนี่ยนะครับใช้วัสดุค่อนข้างที่จะดีนะฮะสำหรับ Honda Civic โฉม FC นะครับที่วางแขนพักศอกเนี่ยก็จะได้เป็นหนังแบบนี้นะฮะแล้วก็พนักพิงเนี่ยจะเป็นสีเบจสีครีมเดินด้ายสีขาวนะครับเป็นหนังหมดเลยลำโพงนะฮะจัดมาให้แบบครบๆนะครับผมด้านหน้า4ดอก4ตำแหน่งนะฮะ ซีลนะครับพวกนี้เราก็ควรจะดูนะคุณผู้ชมซีลต้องเล็บจิกไปเนี่ยต้องเป็นรอยเล็บเลยนะครับแล้วก็ตัวยางรองประตูพวกนี้นะครับต้องไม่เสื่อมสภาพไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับนี่ภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูออปชั่นไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมแต่ขออนุญาตพาไปชมโครงสร้างของตัวรถคันนี้ก่อนนะครับเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มที่ผมเดินให้ดูเนี่ยทั่วมุม ทั่วคันเนี่ยนะครับจะให้เห็นรอยด้วยเวลาเข้าใหม่เนี่ยมันมีรอยตรงไหนบ้างนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นก่อนใครเลยนะฮะด้านหลังนะครับมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ที่วางแขนพักศอก ปรับพับได้แบบนี้นะครับตัวเบาะเองเนี่ยด้านหลังรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยคุณผู้ชมแล้วก็ ตัวพื้นที่การใช้สอยการใช้งานค่อนข้างกว้างนะสำหรับ Civic นะครับเบาะแถว2เนี่ยเขาปรับพับเอนมาอยู่แล้วนะครับ ทำให้ท่านั่งนะฮะในอยู่ในท่าที่ผ่อนคลายแบบสุดๆนะฮะมันเอนไปข้างหลังคุณผู้ชมสังเกตนะครับนั่งสบายแน่นอนนะฮะ Honda Civic นะ หลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับด้านหลังแคบมากๆนะฮะแต่ Civic นี่กว้างสุดๆนะครับคุณผู้ชมเครื่องยนต์ 1.8 นะฮะเวลาเดินทางไกลนะครับเหมาะแน่นอน นะฮะ นี่เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับผมด้านในนี่สวยๆแบบนี้นะครับยางรองแผงประตูสันเหลี่ยมมุมตัวรถเนี่ยพวกนี้เราควรดูให้ละเอียดคุณผู้ชม เนี่ยรางพวกนี้นะฮะดูให้ละเอียดเลยนะครับมีรอยตัดรอยบุบตรงไหนหรือเปล่านะฮะ ซุ้มล้อโป่งล้อด้านหลังนะครับเดิมๆคมๆแบบนี้ดิสเบรก ABS ทั้ง4ล้อนะครับตัวดิสนะฮะไม่เป็นสนิมนะคุณผู้ชมตัวนี้แม็กไม่มีรอยเบียดขอบฟุตบาทมาเลยนะครับผม รอยต่อตัวรถแนบสนิทกันแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ นี่นะฮะก็จะมีรอยถากๆมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้คุณผู้ชมนี่ เห็นไหม เดี๋ยวผมจัดการให้อาจจะเบียดขอบอะไรมาสักอย่างนะฮะ อาจจะยกของหยิบชนอะไรประมาณนี้สีดำมันเป็นรอยง่ายอยู่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บสีเก็บงานให้นะครับ ไฟด้านท้ายนี่ฮะเป็นตัว C นะครับผมอันนี้คือโลโก้สัญลักษณ์ของ Civic FC เลยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็โลโก้อยู่ครบนะครับมาเต็ม Honda Civic แบบนี้นะครับสีโครเมียมสวยๆนะฮะ รถผมไม่ได้ขายตามสภาพนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมสปาขัดสีล้างให้แน่นอนไล่ฟงไล่ฝ้าไฟเบรกโดยที่3มาครบนะฮะไฟ2ป้ายทะเบียนนะครับกล้องถอยนะฮะติดครบปกติหมด นะครับ ให้ดูพื้นที่ใช้สอยการใช้งานนะครับ Civic นะค่อนข้างกว้างเลยคุณผู้ชมนี่ ลำโพงนะครับด้านหลังเห็นไหมนะฮะ2ดอกคู่หลังเลยทำให้เครื่องเสียงของเจ้า Civic คันนี้ดีมากๆแล้วเป็นรถที่น่าเก็บคุณผู้ชมยางอะไหล่แม่แรงเขาก็ให้มาแบบไม่มีกั๊กนะฮะ ซีลยางนะครับด้านล่างนะฮะซีลเดิมเลย นะครับซีลซิลิโคนเนี่ยต้องเป็นสีไข่ไก่เท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับโครงสร้างด้านท้ายเราดูอะไรบ้างนะฮะรางน้ำนี่อย่างแรกเลยคุณผู้ชม เห็นเป็นรางพวกนี้ไหมนะครับ รางพวกนี้ไม่เคยมีการตัดแต่งตัด มาแน่นอนนะครับ แล้วก็สปอตเดิมนะฮะ น็อตยึดฝากระโปรงนะครับ ด้านท้ายนะฮะไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมทั้งสองฝั่งซ้ายขวาต้องเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยรอยคีบรอยรางน้ำพวกนี้ต้องอยู่ครบชัดเจน นะฮะแบบนี้เลยนะครับน็อตยึดฝาท้ายเดิมแบบนี้ ไฟท้ายเดิมนะครับผมใครสนใจนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนๆเลยนะครับไฟทั้งสองข้างเนี่ยด้านหลังไม่แตกไม่ร้าวคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถด้านหลังสองข้างซ้ายขวาแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้ นะครับด้านข้างตัวรถไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับใครอยากจะมาทดลอง test drive นะฮะหรือว่าจะทดลองขับขี่นะครับติดต่อหาผมเซลล์หนวดทอโต้ได้เลยคุณผู้ชมนะครับผมยินดีให้บริการนะฮะผมใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะได้รถออกรถกับผมนะครับได้นะมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมพร้อมบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันทั่วประเทศไทย นะครับเนี่ยให้ดูรอยน็อตพวกนี้นะครับ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะฮะบันไดขึ้นลงไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมนะครับอันนี้เติมลมยางไนโตรเจนจากบีควิกมานะครับ สวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชม ยางปีใหม่แล้วด้วยรถเอาไปไม่ต้องทำอะไรคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมดูแลจัดการให้ไม่ว่าจะเป็นของเหลวระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะฮะ warranty ผมมีให้เพียบ นะครับของแถมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ผมมีเพียบเลยใครสนใจติดต่อมาหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองนะครับ กระจกเปิดปรับไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ4บาน เซ็นทรัลล็อกล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวปรับพับกระจกหูช้างเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเปิดฝาท้ายนะครับตรงแผงประตูได้เลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะฮะเบาะนี่เดินทางไกลค่อนข้างสบายนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปีกเบาะรองรับกับสรีระผู้ขับขี่มากสุดๆนะครับเหมาะสำหรับเดินทางไกลคุณผู้ชมแอร์แบ็กมีให้ใต้เบาะนะฮะเบาะคนขับนะครับตัวท็อปจะเป็นปรับพับไฟฟ้า8ทิศทางแบบนี้คุณผู้ชม เป็นไงลื่นไหมนะฮะ ยกขึ้นยกลงได้หมดนะฮะแบบนี้เลยนะครับเปิดฝาโปร่งอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าในตัวรถแล้วกันนะฮะ ใครที่ชอบทรงดีไซน์สปอร์ตนะครับผมต้องบอกเลยว่า Civic คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเหยียบเบรกนะฮะแล้วกดปุ่ม Push Start ได้เลยกุญแจเขาจะเป็น Smart Entry Keyless นะครับอันนี้ผมสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนี่เป็นไง หน้าจอ TFT สวยไหมคุณผู้ชม นะฮะสวยมากนะ แล้วก็ตัวมาตรวัดเรืองแสงเนี่ยนะครับผมก็ไม่ใช่แบบเข็มนะ จะเป็นแบบเอกลักษณ์ของ Civic เลยนะครับหน้าปัดเรือนไมล์สวยมากคุณผู้ชม นะฮะไฟบอร์ดฐานะต่างๆนะครับผมจับทิศจับทางนะฮะได้หมดเลยเลขไมล์ 170,000 โลนะครับเป็นรถหน่วยงานคุณผู้ชมถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะฮะผมบอกได้เลยว่ามาดูรถคันนี้ก่อนไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับมี cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมก็ มีให้เหมือนกัน นะฮะพวงมาลัยเดินด้ายสีขาวแบบนี้สวยๆนะครับวัสดุค่อนข้างดี สั่งการด้วยเสียงวางสายรับสายเพิ่มเสียงได้หมดคุณผู้ชม จอกลางทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อ AM FM Bluetooth ได้หมด นะฮะแล้วก็ ตัวแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ นะครับนี่แอร์ออโต้เลยปรับได้ ทุกระดับคุณผู้ชมนี่เห็นไหม นะฮะแอร์เย็นมากนะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้าอวกาศเข้ามาหมุนเวียนได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ คอนโซลจะเป็นเหมือนดีไซน์รถสปอร์ตเห็นไหม นะครับก็จะมีฐานมาแบบนี้นะฮะยังใหม่อยู่เลยคุณผู้ชมนะฮะสภาพสวยมาก เกียร์ถอยนะครับเวลาเข้ากล้องถอยเนี่ยก็จะมีเส้นบอกระยะชัดเจนนะฮะเส้นบอกระยะเนี่ยก็จะหมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับแบบนี้เลยเราจะหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะครับเส้นบอกระยะก็จะหมุนไปทางขวา ประมาณนี้นะครับทำให้การถอยจอดเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วย สามารถปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้ถึง 3 ระดับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวนี้ เกียร์เนี่ยนะฮะมีเกียร์ S เกียร์ต่ำเกียร์ L เกียร์ Low นะฮะไว้ขึ้นลงทางลาดชันด้วย เวลาขึ้นเขาลงทางลาดชันนะครับผมใช้เกียร์ต่ำไว้ผมบอกได้เลยว่า ตอบโจทย์แน่นอน เบรกไฟฟ้านะครับมาพร้อม auto brake hold แบบนี้คุณผู้ชมนะฮะ Eco Mode Econ Mode นะครับมีให้ นะฮะ ที่วางแขนพักศอกก็จะได้เป็นหุ้มหนังมาแบบนี้นะครับเลื่อนได้ปรับได้นะฮะ ยกขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับด้านในก็จะมีช่องชาร์จนะครับผม USB 1 ช่องนะฮะ มีฝาปิดมาให้นะครับ นี่เก็บของเก็บอะไรได้เยอะมากนะฮะคอนโซลดีไซน์มาตกแต่งค่อนข้างที่จะเหนือระดับจริงๆนะครับ นี่เล่มไม่ชำรุดสูญหายคุณผู้ชมเล่มสมุดเล่มดำคู่มืออยู่ครบนะครับคันนี้ประวัติศูนย์เช็คได้เลยนะฮะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ5 ปี 4 ปีเขาก็จะปลดมาทีนึงแล้วก็บริษัทผมเนี่ยคัดมาแต่รถสวยๆเขาจะปลดเป็นล็อตนะครับล็อตหนึ่ง10 20 คันบ้างนะครับแต่ก็บริษัทผมนะฮะ ไม่ได้เหมามาทั้งล็อตนะครับเราคัดมาแต่คันที่สวยๆนะครับให้คุณลูกค้าได้ชื่นชมกันได้ใช้งานกันนะครับเครื่องต้องสมบูรณ์ที่สุดนะครับระบบทุกอย่างการขับขี่ต้องสมบูรณ์ที่สุด ซื้อไปไม่ต้องไปทำอะไรแล้วคุณผู้ชมนะครับเราคัดมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมในส่วนของ ตัว ห้องเครื่องแล้วกันนะฮะโหมดการขับขี่ก็มีมาครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการลื่นการถลายนะครับหรือว่าจะควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะฮะซีวิกก็ทำมาได้ครบหมดแล้วนะครับผมไม่ต่างอะไรจากรถปีใหม่ๆเลยนะฮะตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะฮะเบนซินล้วนคุณผู้ชม นะฮะฝาโครงฝาเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันของเหลวหยดเยิ้มคุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะฮะคราบน้ำมันไม่มีแล้วก็ตัว mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ นะฮะสายพงสายพานทำงานปกติพัดลมทำงานปกติคุณผู้ชมนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้อันนี้คือสภาพแรกเข้านะย้ำนะคุณผู้ชมยังไม่ได้สปาขัดสีนะฮะ เดี๋ยวของเหลวอะไรต่างๆนะครับผมดูแลเปลี่ยนถ่ายให้เช็คให้นะฮะน้ำมันคงน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ทุกครั้งอยู่แล้วนะครับก่อนออกน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับผมเช็คให้ถ้ามันเสื่อมสภาพเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพนะฮะคีบ robot ให้ดูโครงสร้างนะคุณผู้ชมนี่ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ แบบนี้เลย ประมาณนี้เลยนะฮะ พัดลมสายนะครับไม่มีร่องรอยหนูกัดหนูแทะนะฮะ คอกองอะไรต่างๆอยู่ครบนะครับปีกนกซ้ายขวานะครับคาน body สปอตเม็ดอาร์คนะฮะ นี่คมๆสวยๆแบบนี้ที่สำคัญเลยคือฝาโปร่งนะครับคุณผู้ชมไม่เคยแกะไม่เคยขันเลยนะฮะฝาโปร่งเดิมแท้นะครับมีรูระบายอากาศครบถ้วนนะฮะยางรองฝาโปร่งนะครับจัดมาแบบครบๆถ้าเป็น Honda เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์สีรหัสสีตรงนี้ไว้นะฮะสติ๊กเกอร์มกตรงนี้ไว้นะครับอย่าลืมสังเกตกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะถ้าเป็น Honda นะ นี่นะครับ น็อตยึดนะฮะฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยขันนะครับใครที่สนใจนะครับกับเจ้า Honda Civic FC คันนี้นะครับก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะฮะเบอร์โทรด้านล่าง 064-843-6587 นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการใครที่ ถูกใจนะครับติดต่อมาด่วนเลยนะฮะใครชอบใครสนใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ